สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอที่มีคำขวัญว่า นางลำปราสาทหิน แดนดินป้อมปราการโป่งนกแหล่งโบราณ ตะการบึงกระโตน นั่นก็คืออำเภอ
ประทายครับ
ประทายนั่นเองครับผม วันนี้เรามาลงพิธีเสาเอกเสาโทกันที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาครับ นี่เลยฮะ ตอนนี้เราทำการลงกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คือใช่ก็ต้องบอกก่อนวันนี้เลิกงามยามดีก็9 โมง 9โมง 9 นาทีมีทั้งทีมงานของเราที่มาช่วยร่วมแล้วก็ทีมงานของทางฝั่งลูกค้าญาติพี่น้องทุกอย่างมา
ใช่ครับ ใช่ ใช่
มากหน้าหลายตาเนาะ
ใช่ครับ
คึกคืน
คือคืน
เฮ้ยแต่ทุกครั้งไปยกเสาโทนี่มันจะมีแค่เท่าไหร่นะ
ครับ แค่สองหลุมครับก็คือเสาเอกกับเสาโทแต่วันนี้
ของเรามี 4 หลุม4เสายก4เสาก็คือมีเสาเอกเสาโท
สี่หลุม ใช่ แล้วก็เสาแมวเสาหนู
อุด หนูอุดแมวครับตามประเพณีโบราณ
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
ตามแต่ละพื้นที่
ใช่ และสำหรับใครที่สนใจสร้างบ้านไม่ว่าจะเป็นเขตนครราชสีมาหรือว่าพื้นที่ข้างเคียง สามารถติดต่อเข้ามาที่ J&P HOUSE รับสร้างบ้านโคราชได้เลยครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ